สวัสดีค่ะเด็กทุกคนและสวัสดีผู้ปกครของท่านนะคะ,ระเรับว่าผมอยในสัปดา,าห์นี้นะคะป่วยจะพาเด็กไปทำกิจกรรมใบงานในวิชาภาษาไทยเกีมควมพรของทุกคนหนึ่งค่ะพร้อมหรือไปกันเลยค่ะเรามาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆพยัญชนะไทยมี44ตัวนะจ๊ะเอา้าไปฝึกเขียนกันเลยก,ก็ไก่ลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วหยักหัวนิดนึงเหมือนปากไก่ลากไปทางขวาแล้วลากลงมาขอไข่เขียนหัวกลมเอาไว้แล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วลากขึ้นไปขอขวดเขียนหัวกลมแล้วหยกักหยักลากเส้นลงมาแล้วลากขึ้นไป คอควายเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคาแล้วลากเส้นตรงลงมาคอคนเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นขึ้นไปแล้วเขียนหัวหยกัยกหยักแล้วลากลงมาคอระกคัง เขียนหัวกลมแล้วหยกัยกหยักลากลงมาเหมือนกลมกลมแล้วลากเส้นไปทางขวาแล้วลากขึ้นมางองูเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเฉียงขึ้นไปทางซ้ายจอจานเขียนหัวกลม เขียนเส้นเฉียงลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปชอชิงเขียนหัวกลมแล้วลากต่อลงมาลากเฉียงไปทางขวาวนแล้วขีดโค้งขึ้นไปชอชา้าง เขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไปซอโซเขียนหัวกลมจยากขึ้นลงแล้วลากลงมาลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไปชอเชอเขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมาเขียนหัวหยกักแล้วขีดต่อลงมาวนนิดหนึ่งแล้วลากเส้นไปทางขวาและขีดตรงขึ้นไปยอหญิงเขียนหัวกลมแล้วลากต่อขึ้นมาเขียนหัวหยกักแล้วขีดต่อลงมาแล้วลากเส้นไปทางขวาและขีดตรงขึ้นไป ตัวด้านล่างเขียนหัวกลมแล้วลากเส้นสั้นๆดอชดาเขียนหัวกลมลากขึ้นไปหยักนิดนึงแล้วลากลงมา,ายาวๆตวัดม้วนด้านล่างต่อปะตักเขียนหัวกลม ลากขึ้นไปอยากนิดนึงแล้วลากลงมายาวๆเขียนอยากขึ้นลงแล้วตวัดม้วนด้านล่างถอฐานเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นไปด้านบนลากไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวา ส่วนตัวด้านล่างให้เขียนหัวกลมๆขยักขึ้นขยักลงแล้วตวัดม้วนขึ้นทอมอนโทเขียนหัวกลมแล้วขีดหยักขึ้นหยักลงลากลงมาลากเฉียงขึ้นไปแล้วลากตรงลงมาทอผู้เท่า เขียนหัวกลมแล้วขีดเฉียงลงมาลากขึ้นไปแล้วขีดหัวหยกัยกหยักลากลงมาแล้วม้วนนิดนึงลากเฉียงลงมาแล้วลากขึ้นไปนอนนนเขียนหัวกลมขีดขึ้นหยักนิดนึงแล้วลากลงมาขีดเส้นโค้งแล้วหยักเป็นวง แล้วขีดขึ้นตรงดอเด็กเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นไปแล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมาตอเตาเขียนหัวกลมกลมขีดเฉียงลงมาลากขึ้นไปแล้วเขียนขยักขึ้นลง และลากเส้นตรงต่อลงมาทอถุงเขียนหัวกลมๆลมลากขึ้นไปขยักนิดนึงแล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมาทอทหารเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากตรงต่อลงมา ทอทงลากเส้นตรงจากตรงกลางลงมาลากเส้นไปทางขวาแล้วเขียนเส้นโคง้งแล้วลากตรงขึ้นไปลากเฉียงไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวานอหนูเขียนหัวกลมแล้วลากเส้นลงมา เฉียงไปทางขวาหมวนเป็นวงแล้วขีดเส้นขึ้นไปบอใบไ,ไม้เขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปปอปลาเขียนคล้ายบอใบไ,ไม้เขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปผอพึ่งเขียนหัวกลมลากลงมายักเส้นขึ้นลงแล้วลากเส้นต่อขึ้นไปฝอฝาเขียนคล้ายผอพึ่ง,งเขียนหัวกลมลากลงมา อยากเส้นขึ้นลงแล้วลากเส้นต่อขึ้นไปแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปพอพานเขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงขึ้นไปฟอฟันเขียนคล้ายพอพานเขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปพอสำเพาเขียนหัวกลมแล้วขีดเส้นขึ้นอยากหัวนิดนึงแล้วลากเส้นโค้งลงมามอมา เขียนหัวกลมลากลงมาหมวนมวนแล้วลากเฉียงไปทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไปยอยักเขียนหัวกลมอยากเข้าออกแล้วลากต่อลงมาลากเส้นไปทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไปรอเรือ เขียนหัวกลมขีดเส้นขึ้นไปลากไปทางซ้ายขยับนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวาลอลิงเขียนหัวกลมแล้วโค้งไปทางขวาลากตรงขึ้นไปแล้วโค้งไปทางซ้ายวอแหวนเขียนหัวกลมลากตรงขึ้นไป แล้วลากโค้งไปทางซ้ายสอสาลาเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคาแล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วเติมหางด้านบนส่อรือสีเขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไปเติมหัวกลมๆมมีหางออกมาจากด้านในสอเสือเขียนหัวกลมแล้วโค้งไปทางขวาลากตรงขึ้นไปแล้วโค้งไปทางซ้ายแล้วเติมหางด้านบนหอหีบเขียนหัวกลม ลากลงมาแล้วขีดเฉียงไปทางขวาม้วนเป็นวงแล้วลากลงมาลอจุลาเขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงขึ้นไปแล้วม้วนหางด้านบน ออ่างเขียนหัวกลมขีดเส้นลงมาขีดไปทางขวาขีดขึ้นไปแล้วลากเส้นไปทางซ้ายฮอนกูกเขียนหัวกลมขีดเส้นลงมาขีดไปทางขวาแล้วขีดขึ้นไปแล้วม้วนหางด้านบน รู้จักวิธีการเขียนพยัญชนะไทย44ตัวกันแล้วอย่าลืมไปฝึกเขียนกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆมาพบกับใบงานใบที่1น,นะคะให้เด็กๆเ,เติมพยัญชนะให้ถูกต้องและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะดูจากตัวอย่างข้อที่1น,นะคะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆเ,เป็นรูปไก่ใช่ไหมคะเราก็เขียนกไก่ลงไปเลยค่ะ ไปเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปไข่เราก็เขียนขอไข่เขียนให้ถึงหอนกุ้งูเลยนะคะเด็กๆในงานใบต่อไปนะคะให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบพยัญชนะที่ถูกกล้องให้ตรงกับรูปภาพนะคะพร้อมกับระบายสีภาพให้สวยงามดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งเลยเป็นรูปไก่ใช่ไหมคะก็มีกอไก่ท้อถุง พ่อสัมเภาโนเนนเราก็วงกลมที่ตัวอะไรคะพยัญชนะไทยที่เป็นกไก่ข้อที่สองเป็นรูปอะไรคะเด็กเป็นรูปงูใช่ไหมคะดูสิคะว่ามีพยัญชนะไทยตัวอะไรบ้างมีจอจานมีงองูวอแหวนชอชิงเราต้องวงกลมอะไรคะใช่แล้วคะ่ะงองูนะคะ ทำแบบนี้จังครบทุกข้อเลยนะคะเด็กๆใบงานต่อไปนะคะจากภาพจงเติมพยัญชนะไทยให้ตรงกับรูปภาพนะคะรูปที่1เป็นรูปอะไรคะเด็กๆไก่ใช่ไหมคะแล้ก็เขียนกอไก่ลงไปเลยข้อที่2เป็นรูปอะไรเอ่ยชอชิง ้ออื่นๆก็ทําเหมือนกันนะคะเด็กๆสังเกตรูปภาพไปดีนะคะในงานนี้นะคะฝึกคัดพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกคุกนะคะมีทั้งหมดกี่ตัวคะสี่สิบตัวเด็กๆเป็นคัดไปกันแล้วใช่ไหมคะลองมือทําได้เลยค่ะ นะคะฝึกเขียนตามรอยปละพร้อมฝึกอ่านด้วยนะคะเด็กๆสระตัวแรกคือสระอกอ,อกะจอะอจะอออตัวที่สองนะคะสระอากออากาตอตาอาอ,อต่อไปนะคะสระอิ อกออกิจออจิบออบิอย่าลืมเขียนด้านหลังด้วยนะคะสะระอีดอ,อีดีตออตีบออบีสะระอึกออึกึตอ,อึตึอออึอ สระอือดอือดือบอือบือออืออือสระอุกอุกุโอุดุบอุบุสระอูโอูดูโอูตูปอูปู สระเอกอเกโตเอตอเอเอสระเอกอเอกบอเอบออเอเอสระเอกอเอเกโตเอตปเอเป สระแอกอแอแกจอแอแจบอแอแบสระอกออโกปออสระโอกโอโกโตโอโตสระอกออโกจออจอ បអបសរអំកអំកំចអំចំតអំតំសរអៃម៉ៃមួនចអៃចៃដអៃដៃបអៃបៃសរអៃម៉ៃមលាយកអៃកៃដអៃដៃតអៃតៃ แล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปภาพสง่งดบันทึกอุไรกับโมเดลด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ